สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้กล่อง Infosat นะครับแล้วก็ใช้งานร่วมกับเสา Wi-Fi แบบนี้ ถ้าเกิดปัญหากระตุกขึ้นมาเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่ามันแรงขนาดไหนนะครับผมมีวิธีนะครับผมมาที่รีโมทแล้วก็กดปุ่มเมนู มาที่รีโมทนะครับผมกดปุ่มเมนูทีนึงนะครับผมถ้ามันเป็นหน้าแบบนี้ก็ต้องกด Exit ออกมานะครับเพื่อไปหน้าเมนูหลักนะครับจากนั้นก็มาที่เครือข่ายได้เลยนะครับด้านล่างบ้านกับโลกนะครับจากนั้นก็มาที่ Wi-Fi Wi-Fi แบบนี้นะครับแล้วดูมุมล่างซ้ายมือจะมีปุ่มสีแดงๆเขียนคำว่า Ping อยู่นะครับผมมันก็คือกดปุ่มที่รีโมทสีแดงนั่นเอง กดไปทีหนึ่งแล้วก็กดเริ่มมาดูใกล้ๆกันนะครับนะ time out time out time out ขึ้นรัวๆแบบนี้เลยมันคืออะไรกันหนอนะส่งไป 5 ครั้งรับกลับไม่ได้เลยนะครับสูญเสียไปทั้งหมดเลยแบบนี้คือเน็ตหลุดนะครับผมแต่ถ้าเน็ตช้าเนี่ยมันก็จะรับได้อยู่แต่ว่าจะช้านะครับวิธีการแก้เน็ตช้าสามารถทำได้โดยการขยับกล่องและตัวเราเตอร์ที่บ้านให้อยู่ใกล้ๆกันนะครับผมแต่ถ้าไม่ได้อีกเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นระบบสายนะครับต่อไปเรามาดูถ้าเน็ตดีจะเป็นยังไง กลับมาแล้ว ไหนดูหน่อย เมื่อกี้ผมไปเปิดเครื่องเราเตอร์มานะครับมันก็เลยหลุดนะครับต้องทำการติดตั้ง Wi-Fi อีกรอบหนึ่งรอสักครู่ ทวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมไปที่เมนูนะครับเลือกเครือข่ายจากนั้นก็มาที่ Wi-Fi แบบนี้นะครับกดปุ่มสีแดงที่รีโมททีหนึ่งและกดเริ่มมาถ้ากดเริ่มแล้วมันรวดเร็วแบบนี้แสดงว่าเน็ตดีนะครับผมส่ง5ครั้งรับได้ทั้ง5ครั้งในเวลาที่รวดเร็วแบบนี้แสดงว่าเน็ตดีนะครับ แต่ถ้ามันช้ามันอืดอืดอืดนะครับผมก็ต้องขยับเสา Wi-Fi กับตัวเราเตอร์ให้ใกล้ๆกันนะครับวิธีมันก็ง่ายๆแค่นี้
Ba-da-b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 a.